อ้างอิงข้อมูลจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตแห่งกัมพูชา พบว่ายอดการส่งออกของกัมพูชาไปยังไทย มีมูลค่าราว เจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทลดลง สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นำเข้าจากไทยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือราว เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพนโสวิเชียต โฆษกกระทรวงพาณิชย์กัมพูชาระบุว่าแม้มีการปิดด่านชายแดนทางบกแต่การค้าทวิภาคียังคงดำเนินการผ่านเส้นทางขนส่งทางทะเลและผ่านประเทศลาว เขาย้ำว่ากัมพูชาแบนนำเข้าสินค้าบางอย่างเช่นผักผลไม้ไฟฟ้าน้ำมันและก๊าซ แต่กระแสสินค้าอื่นๆยังคงเป็นปกติ กัมพูชารักษาไว้ซึ่งตลาดระหว่างประเทศสำคัญสำคัญ รับประกันห่วงโซ่อุปทานและความเชื่อมั่นของผู้ซื้อ อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์กัมพูชาการค้าระหว่างประเทศโดยรวมของกัมพูชาแตะระดับ หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่ง ปีก่อนหน้านี้ การส่งออกรวมอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์หรือราว เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการนำเข้าอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เพจคัดข่าวก็ได้โพสต์วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นเศรษฐกิจของกัมพูชาไว้อย่างน่าสนใจว่าตัวเลขการค้าไทยกัมพูชา สื่อกัมพูชาอ้างลดลงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ฝั่งไทยชี้ชัดหดตัว ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น สรุปใครพูดจริง สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางความตึงเครียดชายแดนที่ยังไม่คลี่คลายเต็มที่ สื่อและรัฐบาลกัมพูชาหลายแห่งออกมาประกาศตัวเลขการค้าทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดลงเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยอ้างว่าแม้ไทยปิดด่านชายแดนหลายจุด แต่การค้าทางเรือ ท่าอากาศยานและช่องทางอ้อม ผ่านลาวเวียดนาม ยังเดินหน้าได้ดีจึงไม่กระทบอย่างที่ไทยเข้าใจ แต่ข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือของไทยเองเช่น กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ข้อมูลถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประมาณการเต็มปีกลับชี้ชัดว่าตัวเลขจริงสูงกว่ามาก สรุปตัวเลขฝั่งไทย ข้อมูลอย่างเป็นทางการและสื่อหลักหน้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนความขัดแย้ง การค้ารวมไทยกัมพูชา หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือราว สามแสนสามหมื่น ถึง สามแสนหกหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยไทยเกินดุลการค้าสูงมาก ส่งออกมากกว่านำเข้า สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท การค้าชายแดนคิดเป็นสัดส่วนใหญ่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งแแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ด เดือนแรกบวกประมาณการเต็มปี การค้าชายแดนหดตัวรุนแรงหลังปะทะและปิดด่าน สิบแปด จุด มิถุนายนถึงกรกฎาคมเป็นต้นไป เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม และพฤศจิกายนลดลง เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บางเดือนเหลือหลักล้านบาทเช่น ตุลาคมเหลือ เก้า ล้านบาท สูญเสียมูลค่าการค้าชายแดนประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทจากฐานปีก่อน การค้ารวมทั้งหมดแม้ช่องทางอื่นยังเหลือบางส่วน แต่กระทบจากบอยคอตสินค้าไทยบวกกับการปิดด่านหลักทำให้ลดลง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูญเสียมูลค่ารวมประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทหรือมากกว่าในบางประมาณการ ตัวเลขฝั่งกัมพูชาลดลงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงถูกตั้งคำถามหนัก หลายฝ่ายในไทยและนักวิเคราะห์มองว่าตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชาต่ำเกินจริงและเป็นไปไม่ได้ เมื่อเทียบกับการปิดด่านชายแดนหลักทั้ง สิบแปด จุด ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้าทั้งสองฝั่ง โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค ผลไม้ น้ำมันดีเซล ข้าวของเครื่องใช้ การค้าชายแดนคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่ารวม หากหดตัว เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในหลายเดือน การค้าทั้งหมดจะลดลงเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร การตีความเบื้องหลังตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชา ปลุกใจคนในประเทศ แสดงให้ประชาชนกัมพูชาเห็นว่าไทยยังต้องการเราและเรายังอยู่ได้แม้ไม่ค้าขายกับไทย เพื่อรักษากระแสชาตินิยม Don't Thai to me และลดความกังวลเรื่องเศรษฐกิจภายใน ส่งสัญญาณกลับไปยังไทย บอกกับฝั่งไทยว่าการค้าลดลงไม่มากขนาดนั้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังต้องการค้าขายกับคุณอยู่ กลับมาเปิดด่านกันเถอะ เพื่อกดดันให้ไทยผ่อนคลายมาตรการชายแดน แต่ข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศของไทย และสื่อหลักที่น่าเชื่อถือชี้ชัดว่า การค้าหดตัวหนักกว่าที่กัมพูชาประกาศไว้มาก และตัวเลข ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สอดคล้องกับการปิดด่านและบอยคอตที่เกิดขึ้นจริง คำถามถึงผู้อ่านท่านคิดว่าเราควรกลับมาค้าขายกับกัมพูชาอย่างเต็มรูปแบบหรือไม่ หรือควรยืนยันจุดยืนเดิมต่อไปจนกว่ากัมพูชาจะแสดงความจริงใจและเคารพอธิปไตยชายแดนมากกว่านี้ การค้าที่ดีต้องอยู่บนพื้นฐานความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ด้านหนึ่งเรียกร้องเปิดด่านเพื่อการศึกษาและการค้าขาย แต่อีกด้านหนึ่งยังปลุกกระแสเหยียบธงและบอยคอตสินค้าไทยอยู่ และล่าสุด เค พี ที English สื่อกัมพูชารายงานว่าการค้าขายกัมพูชาญี่ปุ่นสูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้าสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าการค้าทวิภาคีของกัมพูชากับญี่ปุ่นแตะกว่า สองจุดห้าสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง จากปีก่อนหน้า สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่แข็งแกร่งต่อสภาวะเศรษฐกิจของกัมพูชา ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์แสดงให้เห็นว่าการส่งออกกัมพูชาไปยังญี่ปุ่นมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นำเข้าญี่ปุ่นไต่ขึ้นไปที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพนโสวิเชษฐ์โฆษกกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ากัมพูชาสนับสนุนให้บริษัทเอกชนขยายการแปรรูปและการส่งออกสินค้าทางเกษตร เช่น มะม่วงไปยังตลาดญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขามีจำหน่ายในร้านค้าปลีกมากขึ้นเรื่อยๆ การค้าระหว่างสองประเทศยังมีอีกหลายภาคส่วนทั้งเสื้อผ้าอะไหล่และอิเล็กทรอนิกส์ควบคู่สินค้าเกษตรกัมพูชา